จะเสียเวลานะคะ อนุกรมก็จะมีอนุกรมอีกแบบหนึ่งที่มาในเป็นชุดที่แบบอยู่ในรูปภาพนะคะชุดที่อยู่ในรูปภาพ 1ให้ดูในกลุ่มตัวเองก่อน หมายความว่าดูในบล็อกตัวเองแบบนี้นะคะดูของเราเองก่อน นะคะดูของเราเอง มาดูที่ตัวของเราเองก่อน เลข1เลข3เลข3ไอ้3ตัวเนี้ยเหมือนเราจัดกลุ่มที่เอามาเรียงเลยถ้าสมมติเรามาเรียงก็จะเป็น1 3 3 2 2 4 3อะไรเอ่ยหรือเป็นเลข9ถูกไหมถ้าเอามาเรียงบรรทัดเดียวกันก็จะเป็นแบบนั้นในลักษณะนั้นนะคะ แล้วถ้าสมมุติเราดูในกลุ่มเฉพาะเอง1 3 3เราเอามาทำอะไรได้บ้างนะคะ1คูณ3ได้3ได้ไหม ตัวนี้คูณกันได้ครับเท่ากับตัวนี้ได้ไหม ทำแบบนี้ทำตัวที่2ด้วยค่ะ2คูณ2ได้4ไหมปรากฏว่าได้เหมือนกันแสดงว่าในกลุ่มที่1เนี่ยเอา1คูณ3ได้เท่ากับ3และกลุ่มที่2ก็เอา2ตำแหน่งสำคัญนะคะตำแหน่งเอาตัวไหน ตำแหน่งไหนคูณตำแหน่งไหนแล้วผลลัพธ์เป็นตัวไหนนะคะต้องยึดตามตัวนั้นนะคะแสดงว่า ในรูปที่3ก็ต้องเป็น3คูณกับอะไรเอ่ยถึงได้9เพราะฉะนั้นอะไรเอ่ยของเราก็คือเลข3นั่นเองมีคำตอบคือข้อที่4นะคะ ดูในกลุ่ม และก็ดูความสัมพันธ์ ดูคอสพนะคะในกลุ่ม